环里面啊，或者放到肠道，那么进行冷冻啊，也是可以做得到的。可以到零下160度到零下180度。因此说呢，这样一个，那么这种冷却技术可以在半分钟之内，使得这个组织。
Thank you very much.
สวัสดีค่ะไลออนสปันนาโชคชัยธนพรนะคะ สโมสรไลออนนาเกลือพัทยาค่ะ วันนี้รายการ Sapunna Variety จะมาพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ที่ติดอันดับของเมืองไทยเลยค่ะ โรคนี้คือโรคมะเร็งค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงจากแขกผู้มีเกียรตินะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมไลออนพิเชษฐ์แสงสากรนะฮะเป็นอดีตผู้ว่าการไลออนภาค 310E ปัจจุบันก็รับหน้าที่บรรณาธิการวารสารเสียงสิงโต นะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้เรียนเชิญดร.มู่ฟงเนี่ยมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องของโรคมะเร็ง ซึ่งการบำบัดโดยรักษาโดย ใช้ความเย็นเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็จะนำไปลงในวารสารเสียงสิงโตในเล่มต่อไปนะ
ค่ะ
ครับ
และอีกท่านหนึ่งนะคะคือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะ แนะนำตัวด้วยค่ะ
ท่านเป็นท่านประธานของโรงพยาบาลรักษาโรคมะเร็งเฉพาะทางฟูต้ากว่างโจวครับ
ค่ะ
ดร.มู่เฟิงครับศาสตราจารย์มู่เฟิง
อ๋อ ค่ะท่านเป็นศาสตราจารย์ อยู่ที่โรงพยาบาลที่กวางโจวใช่ไหมคะรักษาโรคมะเร็งเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับ เรียกว่าโรงพยาบาลรักษาโรคมะเร็งเฉพาะทางแห่งชาติฟูต้ากว่างโจว
ค่ะ อยากจะสอบถามคำถามนะคะสำหรับคำถามแรกค่ะอยากจะสอบถามว่าสาเหตุของโรคมะเร็งเนี่ยเกิดจากสาเหตุใดบ้าง
他说癌症产生的原因是什么原因？什么原因造成了产生癌症这种病？
那么这个癌症本身，它是一种分子遗传性疾病，在每个人的身体里都已经有一些致癌的基因存在，但是平时它是不会发病的。由于环境的因素、空气的污染、吸烟等等一些因素，造成了这部分身体里潜在的癌基因激活，那么最后就会发生细胞的无限生长，造成癌症。
อาจารย์ตะกี้บอกว่ามันโรคมะเร็งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับยีนของมนุษย์เราครับ จริงๆแล้วทุกคนของเราก็มียีนมะเร็งอยู่ไม่ว่าบางคนเนี่ยสมมติว่ายังเกี่ยวกับมันปัจจัยภายนอกครับปัจจัยภายนอกก็คือว่า สิ่งแวดล้อม แล้วก็บางคนก็สูบบุหรี่บ้างแล้วก็กินอาหารที่ไม่ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมีปัจจัยสำคัญก็คือปัจจัยภายในครับทุกคนก็มีบางคนก็มาจากทางกรรมพันธุ์มียีนที่ผิดพลาดที่สมมติว่าอย่างแม่จุกลูกนะครับกับที่เกิดโรคมะเร็งครับ
ค่ะแล้ววิธีการรักษาค่ะของที่นี่แตกต่างจากทั่วไปอย่างไรบ้างคะ
他说我们跟普通医院的治疗方式什么特殊之处，什么不同之处？
普通医院的治疗主要是用手术、放疗和化疗。当然，我们医院也采用手术、放疗、化疗这种方法。但是我们医院的特色不仅仅是手术、放疗和化疗，那么我们主要采用的是现代的一些技术与一些传统技术的结合。那么另外就是把各种新的科学技术的组合，那么使它结合起来，取得更好的治疗效果。那么我们的技术里面主要的是一个是冷冻消融肿瘤，第二个是介入和纳米介入治疗肿瘤，第三个就是免疫治疗。
ครับของโรงพยาบาลเราเนี่ยแตกต่างกับโรงพยาบาลทั่วไปก็คือว่าของโรงพยาบาลเรายกเว้นมามีการฉายแสง แล้วก็การผ่าตัดการให้คีโม ก็ยังมีวิธีการรักษาหลากหลายครับอย่างเช่นว่าผู้ป่วยที่ไม่สามารถที่ผ่าตัดได้ไม่สามารถที่ฉายแสงแล้วก็คีโมก็ล้มเหลวก็ยังมีทางเลือกอีกทางหนึ่งครับของโรงพยาบาลเราไม่ใช่ว่าใช้แต่วิธีการรักษาแบบเดิมๆครับจะไม่ให้ผู้ใช้พยายามมาใช้ ค้นหาวิธีการรักษาที่ไม่ให้ผู้ป่วยรู้สึก เจ็บปวดทรมานครับอย่างเช่นเรามีเทคโนโลยีชั้นสูงก็คือว่าเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่อันดับหนึ่งก็คือว่าใช้การผ่าตัดด้วยความเย็น แล้วก็ ข้อ2ก็คือว่ามีการให้คีโมเฉพาะจุดยังมีใหม่เยี่ยมก็คือว่า คีโมแบบนาโนระดับนาโนด้วยเรียกว่านาโนคีโมครับและข้อ3ก็ยังใช้ว่าแบบ ข้อ4ก็ใช้รักษาแบบผ่านภูมิคุ้มกันครับผ่านเซลล์ภูมิคุ้มกันครับเรียกว่า CIC ครับครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาแบบทางเลือกใหม่เลยใช่ไหมคะ แล้วการรักษาแบบใช้ผ่าตัดด้วยความเย็นเนี่ยมีความน่าเชื่อถือและหรือว่ามีใบรับรองอะไรหรือเปล่าคะ
他说我们这种新技术，冷冻治疗新技术有没有得过什么机构的认证？有没有得到他们的认证的证书？他说这种可靠度有多少？可信度？
冷冻治疗其实有100年的历史了，但是现代的冷冻治疗应该说只有10多年的时间。那么冷冻治疗肿瘤的消融技术，其实最早设备是由美国人发明的。那么美国的食品药品管理局，也就是 FDA，那么在1998年，那么就审批通过了，使得这个我们的冷冻技术用于治疗癌症病人。当时主要局限于治疗前列腺癌和肾癌。
จริงๆเนี่ยใช้การผ่าตัดด้วยความเย็นมารักษาโรคมนุษย์เราเนี่ยมีประวัติศาสตร์นานกว่า100 กว่าปีแล้วครับแต่จริงๆที่พัฒนาขึ้นมาก็ประมาณไม่10 ปีที่ผ่านมานะครับวิชาการเนี่ยได้รับการรับรองจาก องค์กรอาหารและยาที่สหรัฐอเมริกาครับตั้งแต่ปี1คศ1988นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ ที่สำหรับโรงพยาบาลเราเนี่ยใช้ได้โรคมะเร็งประมาณสัก30 34ชนิดอย่างมะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากครับประมาณเกือบ34ชนิดของมะเร็งที่พบบ่อยนะครับ
อืมแล้วโรงพยาบาลนี้เปิดมานานหรือยังคะ
他说这个我们这个医院开了久吗？
我们这个医院历史并不悠久，只有15年的时间。
อืม
ของโรงพยาบาลเราเนี่ยมีประวัติเนี่ยไม่นานครับสร้างขึ้นมาประมาณ15 ปีนะครับ
แล้วก็อยากจะสอบถามนิดนึงว่ามีคนไทยรู้จักหรือเปล่าแล้วก็มีคนไทยเคยไปรักษาที่นั่นหรือเปล่าคะ
我说泰国人知道我们医院吗？有没有泰国人去过我们医院治疗？这样。
4年多以前我就来过泰国。泰国其实我们有许多病人，这些病人呢，在这4年当中到我们医院去治疗。前几天我们还开了一个这个病人的座谈会，我很高兴的看到我们的一些结肠癌肝转移的病人，现在已经活了5年了，经过治疗之后。那么我们的胰腺癌病人经过我们治疗，现在已经活2年多还健在。那么胆管细胞癌，晚期胆管细胞癌的病人经过治疗，现在还有3年，现在这次都参加会议，所以我非常高兴，也非常激动。
ครับจริงๆแล้วมันตั้งแต่6 ปีก่อนนะก็มีคนไทยที่เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลเราแหละ ประมาณ4 ปีก่อนอาจารย์ก็มาเมืองไทยมาบ่อยเหมือนกันครับมาเยี่ยมผู้ป่วยเก่าเนี่ยที่เคยรักษาโรงพยาบาลเรา เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวันที่16เนี่ยวันที่16มีนานี้ของโรงพยาบาลเราเคยจัดงานเรียกงานประจำปีเป็นงานชมรมสำหรับผู้ป่วยเก่าเนี่ยเคยรักษาที่โรงพยาบาลเราเนี่ยเรามาชมรมกันอาจารย์รู้สึกดีใจมากได้เห็นผู้ป่วยเก่าเนี่ยที่เคยรักษาที่โรงพยาบาลเราอีกคุณผู้ป่วยคนหนึ่งชื่อคุณกันตพงศ์ครับของเขาเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ลามไปทั้งตับทั้งปอดแล้วก็ยังอยู่รอด5 ปีครับที่เมืองไทยไม่มีหนทางไปรักษาและยังมีผู้ป่วยคนหนึ่งครับ ชื่อคุณโอรวานครับของเขาเป็นมะเร็งที่ตับอ่อนครับหมอเมืองไทยบอกว่าอยู่ไม่รอดถึง3 เดือนนะเขามาที่แรกเขาผ่าตัดที่โรงพยาบาลขอเอ่ยชื่อครับที่โรงพยาบาลจุฬาแต่ว่าปรากฏว่ามันติดเส้นเลือดใหญ่ที่ไม่สามารถที่ผ่าตัดให้เขาได้เขาก็ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเราใช้การผ่าตัดด้วยความเนียนครับตอนนี้อยู่รอด2 ปีกว่าผู้ป่วยรายนี้ยังอยู่ครับยังมีผู้ป่วยคนหนึ่งครับเป็นมะเร็งอยู่ที่ท่อน้ำดีตับนะครับเขาก็หมอไทยบอกว่ารักษาไม่ได้ก็ไปรักษาโรงพยาบาลเราต้องอยู่รอดตอนนี้อยู่รอด3 ปีกว่ายังมีชีวิตอยู่ครับ
โอ
ครับผมครับ
้ เป็น
คล้ายๆว่าเป็นภาค
<laughs> วิธีการรักษาที่
ภูมิใจของโรงพยาบาลเรานะครับ
ค่ะ โอ้ยดีใจมากเลยนะคะที่ได้แนะนำให้กับ ท่านผู้ชมได้รู้จักที่นี่แต่สำหรับคำถามต่อไปเนี่ย ท่านผู้ชมคงอยากจะทราบ รวมทั้งตัวดิฉันเองก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าราคาแพงหรือเปล่าคะ
他说很多，说他不管他还是观众都很想知道这种新技术的治疗方式会不会很贵？这种新治疗方法。
这种技术呢本身呢是可能稍微有一点点贵，应该这么讲，但是呢，应该说还是可以承受的，因为我们做一次冷冻治疗大约就是3000美金，做一次冷冻治疗手术，并不是说非常贵的不能承受。
อืม ครับผมครับราคาคำว่าวิธีการใหม่อย่างเนี้ยก็ราคาก็เปรียบเทียบกับที่วิธีการรักษาอื่นนะก็จะค่อนข้างแพงหน่อยนึงแต่ว่าไม่ได้แพงมากครับคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 150,000ครับ150,000ต่อครั้งนะครับ
อืมค่ะ ค่ะแล้ว ใช้เวลาในการรักษาเนี่ยค่ะ ระยะเวลานานหรือเปล่า
他说这种治疗的方式治疗时间要不要很长时间？
我们这个治疗应该说呢，效果非常好，同时治疗时间也比较短，因为它是相当于一个手术，所以说呢，整个治疗过程大约就是2个多小时就可以完成了。当然，做完治疗之后，一般的要恢复4到7天，一个星期左右，病人就可以恢复好。病人在治疗过程中痛苦非常小，治疗之后第二天可以下床活动。
อาจารย์ตะกี้กล่าวว่าเป็นวิธีการรักษาเนี่ยเป็นวิธีการที่รับการรักษาแบบปากแผลเล็กครับสมมติเขาจะใช้เข็มเล็กๆจิ้มเข้าไปในผู้ป่วยเนี่ยเหมือนที่ใช้เวลาการรักษาสั้นมากครับประมาณใช้เวลาไม่เกิน2 ชั่วโมงครับเขาบอกเป็นวิธีการที่รักษาผ่าตัดเล็กครับ หลังรักษาเสร็จสิ้นเนี่ยประมาณภายใน3-4 วันแล้วก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ครับไม่จำเป็นต้องพักที่โรงพยาบาลเพราะว่าหลังรักษาเสร็จสิ้นเนี่ยแค่มีแผลเล็กๆรูเล็กๆอยู่ในหน้าท้องสมมติทำที่ ตาปอดอย่างนั้นครับ ไม่จำเป็นต้องพักที่โรงพยาบาลเหมือนที่ผ่าตัดใหญ่นะต้องใช้เวลาหลายวัน10 วัน 20 วันนะครับ
ค่ะก็เป็นข้อมูลที่ดีเลยนะคะแล้วก็มีวิธีการรักษาที่แบบทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจทีเดียว ไม่ทราบว่าท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ อ๋อครับก็ในส่วนผมเองเนี่ยผมก็คิดว่าสถิติการเพิ่มของ คนในเรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยที่จะเชิญดร.มู่เฟิงมาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็เพื่อเป็นประโยชน์กับสมาชิกและก็คนทั่วไปให้รับทราบถึงวิธีการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยก็ได้เรียนเชิญมาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับ
สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดต่อที่เนี่ยของเรามีสำนักงานอยู่แถวแถวลาดพร้าวครับ เรียกว่าที่อยู่6/42โครงการปรัชญาโฮมครับ ถนนสุคนธสวัสดิ์
ค่ะ
ลาดพร้าวครับ
อะค่ะหรือ ดูได้จากด้านล่างนี้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับรายการ Sapunna Variety วันนี้ก็ได้นำข้อมูลดีๆมาฝากชาวไลออนและท่านผู้ชมนะคะขอขอบคุณ
ครับ
แขกรับเชิญทั้งสองท่าน
ยินดีครับ
แล้วก็ขอขอบคุณ ร่ามของเราคือคุณสิงห์นะคะซึ่งเป็นคนจีนค่ะพูดภาษาไทยได้ชัดเจนมากเลยค่ะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ